เคล็ดลับเมนูหมูสามชั้นย่างแม็กกี้ให้อร่อย สูตรนี้ทำกินง่าย ทำขายกะปังครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับตามกะปอมมาได้เลยเด้อครับ มื้อนี้กะปอมสิพาไปเบิ่ง สวัสดีครับ ผมเชฟกะปอม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆ อย่างหมูสามชั้นย่างซอสหอยนางรม ซึ่งเหมาะบักคักเลยครับกับช่วงฤดูหนาวนี้ ก่อนจะเข้าครัวเนี่ยครับ ผมสิพาพี่น้องมาแวะเก็บผักในสวนก่อนนะครับพี่น้อง เพราะเมนูหมูสามชั้นย่างแม็กกี้เนี่ยครับ ถ้าได้กินกับผักหลายๆ พวกผักสลัดเนี่ยครับ มันจั่งสิแซ่บครับ หลังจากเก็บผักเรียบร้อยแล้วก็พาพี่น้องมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ผักทั้งหลายเนี่ยครับต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับผมจะเอาหมูสามชั้นที่เฮาหั่นไว้เนี่ยครับมาล้างทำความสะอาดครับ หมู 1 โลผมจะหั่นเป็นชิ้นละ 200 กรัมเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมจะเสิร์ฟ 200 กรัมต่อที่ครับพี่น้อง มาครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาหมักหมูครับ ก่อนอื่นผมจะตำพริกไทยขาว 1 ช้อนชา แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตำให้แหลกแบบนี้นะครับ ผมจะใส่รากผักชีอีก 1 ช้อนโต๊ะ ตำให้แหลก แล้วก็เอาไปคลุกกับหมูสามชั้นนะครับพี่น้อง และผมจะหมักด้วยซอสหอยใหม่แม็กกี้ ซอสหอยนางรมสูตรเชฟมืออาชีพ ทั้งคุ้มค่า เข้มข้น เอาอยู่ทุกเมนู บ่ว่าจะเป็นอาหารที่บ้าน หรือพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้ได้ เพราะราคาถูกคุ้มค่า แถมรสชาติเข้มข้น กลมกล่อม หอม เพิ่มความอร่อยให้อาหารได้ดี เหมาะทั้งผัดทั้งหมัก หมู 1 กิโลนะครับ ผมจะใส่ซอสหอยนางรม 100 กรัมครับ แล้วก็ซอสแม็กกี้ฝาเขียวเนี่ยครับ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ข้าวคั่วและพริกป่นอย่างละ 1 ส่วน 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปแล้วค่อยๆ นวดให้เข้ากันนะครับพี่น้อง จะผสมทุกอย่างแล้วก็หมักเข้ากันไว้ 1 ถึง 2 ชั่วโมงจั่งเอาไปย่างเด้อครับ สูตรและการคำนวณต้นทุน ผมจะใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ให้พี่น้องเด้อครับ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง ผมจะจุดไฟถ่านรอให้มันร้อนนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเนี่ยครับ ผมจั่งสิเคลียร์ถ่านออกครับ แล้วค่อยเอาหมูไปย่างตอนหลังเด้อครับพี่น้อง เทคนิคการคุมไฟเนี่ยครับ พี่น้องต้องเอาขี้เถ้าไปถมนะครับ จั่งสิย่างได้ หรือพี่น้องสามารถเคลียร์ออกไปแบบนี้แล้วก็ค่อยๆ ย่างก็ได้ครับ ถ้าทำแบบนี้หมูเฮาจะค่อยๆ ย่างแล้วก็ค่อยๆ สุก แล้วเนื้อเขาก็จะฉ่ำ รสชาติและเท็กเจอร์เขาก็จะออกมาดีครับพี่น้อง ผมจะค่อยย่างสามชั้นไปเรื่อยๆ จนเขาสุกเด้อครับ ก็เป็นอันใช้ได้เด้อครับ เฮาก็พลิกไปพลิกมา เฮาจะบ่ใช้ไฟแฮงจนเกินไปเด้อครับ เพราะว่าเขาจะไหม้ก่อนสุกครับพี่น้อง อันนี้คือขั้นตอนสำคัญครับ นี่ครับ เนื้อเขาก็เริ่มฉ่ำ สีเขาก็เริ่มสวยแล้วครับพี่น้อง หมูที่หั่นเป็นชิ้นขนาด 200 กรัมนะครับ ใช้ระยะเวลาย่างประมาณ 1 ชั่วโมงจะพอดีเลยครับพี่น้อง ก็สิสุกแบบนี้งามๆ เลยครับ หลังจากย่างเรียบร้อยแล้วครับ มาครับพี่น้อง สิพาพี่น้องไปจัดจานครับ กรรมการก็พายกล่องข้าวมาประจำสเตชันแล้วครับ สามชั้นย่างเนี่ยครับ ผมจะเสิร์ฟคู่กับผักสลัดแบบนี้นะครับ จัดใส่จานแบบนี้งามๆ เลยครับพี่น้อง และส่วนหมูสามชั้นย่างแม็กกี้ของเฮาเนี่ยครับ ผมจะเอาไปหั่นชิ้นน้อยๆ แบบนี้นะครับ มันจั่งพอดีคำแล้วก็พอดีกินครับ ผมจะเสิร์ฟคู่กับผักสลัดสดๆ และมะเขือเทศแบบนี้เลยครับ และเมนูหมูสามชั้นย่างซอสหอยนางรมอร่อยๆ กะพร้อมจัดเสิร์ฟให้ตากับยายแล้วครับมื้อนี้ สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังมองหาซอสหอยนางรมที่อร่อยคุ้มค่า รสชาติกลมกล่อม ที่ทำได้เทิงผัดและหมัก ชูรสชาติอาหารได้ดี เคี่ยวจากหอยนางรมแท้ๆ ทั้งยังตอบโจทย์การใช้งานของร้านค้า ผมแนะนำเลยครับ แม็กกี้ซอสหอยนางรม สูตรเชฟมืออาชีพครับ หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ เมนูมื้อนี้กะแซ่บยูฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆ และสวัสดีครับ